คิดถึงว่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แล้วเจทำอะไรอ่ะ
เราเป็นเกษตรกร
จริงปะเนี่ย
จริง
Slow life ไปเปล่า
เออใช่ที่แบบปลูกต้นไม้ริมระเบียงเก๋ๆแบบใน Pinterest ป่ะ
ใช่ ถ้าระเบียงบ้านนายกว้างสัก100 ไร่ แล้วนายก็แบ่ง 10 ไร่ทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่ 80 ไร่ทำนาปลูกข้าว 5 ไร่ปลูกไม้ผลยืนต้นที่เหลือขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
เอ้ยจริงจังไปหรือเปล่า
ระบบมันจะสรุปทุกอย่างให้หมดแล้ว เกษตรกรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วกับ AXONS แบรนด์เทคโนโลยีของไทย ผู้นำด้านเกษตรเทคโนโลยี AgriTech ในระดับสากล ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมเกษตร และการจัดการห่วงโซ่อาหารครบวงจร เบื้องหลังความสำเร็จด้านเทคโนโลยีของ CPF สู่ครัวของโลก จะช่วยให้เกษตรกร ลูกค้า และคู่ค้า เข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อขยายและต่อยอดธุรกิจได้ง่ายขึ้น ร่วมเสริมศักยภาพเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย สู่ศูนย์กลางเกษตร เทคโนโลยีระดับโลกไปด้วยกัน คุณสรรเสริญสมัยสุด กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารแบรนด์ AXONS กล่าวว่า ธุรกิจเกษตร อุตสาหกรรม และอาหารทั่วโลกกำลังเปลี่ยนแปลง โครงสร้างประชากรมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งสวนทางกับพื้นที่การเกษตรที่ลดลง ดังนั้น เทคโนโลยีจึงมีบทบาทอย่างมากในการเพิ่มปริมาณอาหาร ตอบสนองจำนวนประชากรโลก ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านเกษตรกรรมที่แข็งแกร่ง และเข้าถึงเทคโนโลยีผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น จึงเป็นโอกาสสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญ ยกระดับและผลักดันให้ไทย เป็นผู้นำด้านเกษตรกรรมที่โดดเด่นในเวทีโลก
ก็วันนี้เราเป็นการเปิดตัวแบรนด์ AXONS นะครับ แล้วเราก็หวังว่าไอ้สิ่งที่เราเปิดตัวแบรนด์วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ welcome นะครับ เป็นการเปิดให้พันธมิตรคู่ค้าเกษตรกรเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับ แล้วผมคิดว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการโตไปด้วยกันนะครับ จุดเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสามารถพลิกธุรกิจของพวกเขาได้ ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของคนทำงานทั้งหมดตลอด 40 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าเราได้มีองค์ความรู้ระดับหนึ่งที่มากพอ แล้วก็มีการสร้างสรรค์เทคโนโลยีเนี่ยต่างๆ มากมายตลอดห่วงโซ่อุปทาน ผมเชื่อว่าไอ้จุดเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการ mass adoption ได้ และผมคิดว่าถ้าเกิดประเทศไทยสามารถที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องเกษตรเทคโนโลยีเนี่ยเมืองไทยไม่แพ้ประเทศใดเลยในโลกนี้นะครับ
AXONS มีความเชี่ยวชาญพัฒนา IT Solution ในธุรกิจ เกษตร อุตสาหกรรม และอาหารครบวงจร ภายใต้กลยุทธ์ Driving Future for Life ขับเคลื่อนอนาคต สู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทชั้นนำมาเป็นเวลากว่า 40 ปี โดยเฉพาะ CPF ซึ่งมีห่วงโซ่ธุรกิจด้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกใน 17 ประเทศ ส่งออกไปกว่า 40 ประเทศ รวมถึงบริษัทอื่น ๆ อีกกว่า 250 แห่ง ให้บริการสู่ผู้ใช้งานกว่า 250,000 คน ดูแลคุณภาพอาหารและคุณภาพชีวิตคน ตั้งแต่ฟาร์มถึงโต๊ะอาหารให้ประชากรโลกกว่า 40,000 ล้านคน การันตีคุณภาพ 3 รางวัลชนะเลิศ จากเวทีระดับภูมิภาค Asian Technology Excellence Awards 2022 ครอบคลุมเทคโนโลยี mobile ในด้านอุตสาหกรรมเกษตร เทคโนโลยี Enterprise Software สำหรับกลุ่มธุรกิจ และเทคโนโลยีบล็อกเชนสำหรับอุตสาหกรรมค้าปลีก ตอกย้ำศักยภาพด้านดิจิทัล ที่ผลักดันให้ห่วงโซ่การผลิตอาหารของไทย ประสบความสำเร็จเป็นครัวของโลกอย่างยั่งยืน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.axontech.com